ให้โชคสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องเซียนบ้านนา งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด มาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้อง สิบหกพฤษภานั่นบนของเพิ่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งก็หลุดจับคู่ก็หลุด ส่วนล่างนี่เลขวิ่งเข้าแปดอยู่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเพิ่นคนเข้าแปดอยู่ จับคู่นี่บ่เข้าเพิ่นไปเน้นแปดศูนย์ไป บ่เข้า แปดศูนย์แปดสี่ แปดห้า เลขนี่มันมายากเนาะพี่น้องแปดสี่นี่ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งนี่เข้าอยู่ เลขวิ่งเข้าที่แปดมาเบิ่งกันพี่น้อง หนึ่งมิถุนาว่าจะได้ตัวใด เลขวิ่งเพิ่นเข้าแปดอยู่พี่น้อง สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอก เลขวิ่งล่างเข้านี่ อืม เป็นหยังทางนี้มันคือบ่ออก อืม วันหนึ่งมิถุนา เป็นหยังคือบ่ คือมั่วแต่ เซียนบ้านนา วิ่งบน วิ่งบนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนหนึ่ง เมื่อเบิงหวยสันเมื่อเบิงหวยสัญจรมันสิมาแบบใด เลขนั่นคันมาเบิ่นนี่ คันเป่าคันเบิ่นนี่ ว่ามันสิหลุดแทบทุกอาจารย์นะพี่น้องถ้าเลขเบิ่นนะ เพราะว่าหวยสัญจร เมื่อเบิ่งเลขสามตัว เลขสามตัวนี่ สี่ หนึ่ง เก้า เพิ่นให้มาชุดเดียวหางเดียวพี่น้อง เลขสามตัวนะ ชุดเดียวหางเดียวเลยแหละ สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัว ส่วนเลขสองตัวก็คือ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เพิ่นให้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ให้หลวงให้หลายเด้ ตัวเพิ่นเน้น ตัวเพิ่นเน้นคือหนึ่งเก้า พี่น้องเฮากลับตัวนำเด้อเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้ เพิ่นเน้น นี่แหละตัวเพิ่นเน้น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกลับตัวนำ เลขบ่ได้หลายคู่หลายหาง วิ่งล่าง วิ่งล่างหาได้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแลนก็ได้ เหมือนมื้อนึงเลขวิ่งล่างนี่เข้าหาโอ้ยเข้าแปดเด้ บนหนึ่งล่างห้ามักบ่พี่น้อง มักบ่หาตรงเลขในใจบ่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ส่วนตัวเน้นนี่คือหาศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวคือกันบนกับกลับล่างกับกลับ ถ้าพี่น้องมักเลขกัน คู่ขีกก็คือหาศูนย์หาสองในเลขคู่ขีกเด้ ถ้ามักเลขขี้ขีกนี่ก็คือหาเจ็ดนี่พี่น้อง เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อหนึ่งมิถุนายนนี่เซียนบ้านนาบนวิ่งหนึ่งส่วนสามตัวนี่คือหางเดียวเลย สี่หนึ่งเก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านี่เป็นตัวเน้นเด้หนึ่งเก้าเป็นตัวเน้น กลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนล่างนี่วิ่งหา จับคู่หาศูนย์ หาสองหาเจ็ด เน้นที่หาศูนย์เด่นที่ห้าศูนย์ อ่ะพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอามักชอบไปได้คือหาลอตเตอรี่กัน คันบ่มักเขาก็ผ่านเนาะพี่น้อง เลขก็แค่ สามคู่หนึ่งบนกับสามล่างกับสามบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพี่น้อง เอา ขอบคุณเซียนมันน่าหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม